Subscribe กันหรือยัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับพบกับมิอีกแล้วนะคะใน OP Channel ช่วงเนี้ยพูดถึงมันก็กำลังเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะ เพราะว่าเร็วๆเนี้ยก็จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์กันแล้ว ซึ่งสงกรานต์แต่ละทีเนี่ยทั้งโดนสาดน้ำปะแป้ง วันนี้เนี่ยบิงก็เลยจะมาทำ howto แต่งหน้าไปเล่นสงกรานต์แต่ไม่ได้มาแค่แต่งหน้าอย่างเดียว เพราะว่าเราจะมาทำผมให้ดูกันด้วยค่ะ เดี๋ยวมีขั้นตอนยังไงเนี่ยไปดูกันเลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงครีมบำรุงกันก่อน เราจะใช้เป็น Oriental Princess Natural Power C Miracle Brightening Complex Advanced Brightening Serum with 100% Pure Vitamin C 10% ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มตัวดังของ Oriental Princess นะคะ เขาจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยกระจ่างใสภายใน 7 วัน เนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลย เหมือนแบบซึมเข้าไปเลยอะค่ะ เราต้องปกป้องผิวจากแสงแดด เพราะฉะนั้นเราจะต้องทาครีมกันแดดค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะของ Oriental Princess Natural Sunscreen Brilliant UV Shield SPF 50 บวก PA บวกบวกบวก ก่อนใช้เนี่ยเราจะต้องเขย่าก่อน เฮ้ยเขย่าตัวทำไมเขย่าขวด เนื้อข้างในเนี่ยของเขาจะเป็นเนื้อแบบขาวๆ เป็นเนื้อน้ำนมแบบนี้ ซึ่งเนื้อพอเป็นน้ำนมอย่างเงี้ย เวลาเราทาแล้วมันเกลี่ยมันจะค่อนข้างเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวแต่ประสิทธิภาพเนี่ยแน่นเวอร์ ต่อไปเนี่ยเราจะมาลงผิวกันแล้ว อันนี้เนี่ยจะเป็น cushion ที่ทั้งกันน้ำแล้วก็กันเหงื่อ Oriental Princess Beneficial Ultimate Coverage Cushion SPF 50 PA บวกบวกบวกก็คือเราจะสวยด้วยกันแดดด้วยนะคะ เวลาใช้เราก็ปั๊มออกมา คือตัวนี้สามารถปกปิดทุกอย่างได้เลยภายในอันเดียว แต่เนื้อเขาก็จะไม่ได้หนาจนเกินไป ไปเล่นน้ำได้ไม่โป๊ะแน่นอนอย่างตอนนี้บิงเป็นรอยสิวเดี๋ยวลองกบให้ดูคือมันก็ค่อนข้างกบได้เลยอะเฮ้ยคือไม่ได้ทำเป็นเล่นแต่คือดูข้างนึงก่อน เดี๋ยวเราจะมาลองฉีดน้ำแล้วเช็ดดูว่าเฮ้ยมันกันน้ำจริงไหม อ่ะเลิศป่ะล่ะก็เห็นแล้วนะคะว่ามันไม่หลุดจริงๆ เดี๋ยวจะทาอีกข้างหนึ่ง จะเข้าสู่ขั้นตอนของการแต่งตากันแล้วค่ะ สีโทนสดใสแบบชมพูชมพูนิดๆประกายประกายหน่อยๆนะคะ วันนี้เราเลยจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Velvet Eye Color นะคะ เดี๋ยวเราจะลงสีแรกทั่วเปลือกตาไปก่อนเป็นสีเบอร์ 02 ถ้าทุกคนลองมองดีๆ จะเห็นว่าสีข้างนี้มันจะออกเป็นแบบเหลือบๆมุกๆชมพูชมพูนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวบินจะเพิ่มความเข้มนิดนึง เราจะใช้เป็นสีเบอร์ 5 ทาช่วงหางตา แล้วก็ใช้สีเดียวกันทาใต้ตานะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เบอร์1เนี่ยที่มันเป็นสีขาวๆเหลือบๆเอาไว้ทาตรงช่วงหัวตาให้มันดูมีความเปล่งประกายมากขึ้น เดี๋ยวเราไปแต่งอีกข้างนึงต่อเลยนะคะ เราก็ทำเหมือนกันเลยง่ายมากๆ ทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูสี ซึ่งก็เป็นสีที่รับ summer ดูน่ารักน่ารักนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปัดมาสคาร่ากันค่ะ Oriental Princess Beneficial Lengthening Waterproof Mascara นะคะ มาสคาร่าที่ขายดีมากๆ คือตัวเนี้ยเนี่ยมันมีความ waterproof เราจะได้ไม่ต้องกลัวนะ ออกไปโดนสาดปุ๊บ ขนตาก็ยังดกดำอยู่นะคะ ตรงเนี้ยมันเป็นการเพิ่ม volume ให้กับขนตา ถ้าใครอยากได้หนาเนี่ยก็ทำให้มันสั้นลงมาอย่างนี้ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็แนวธรรมชาติ เนี่ยถ้าสมมติว่าเราใช้หัวแบบเนี้ยมันจะไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะขนตา จะทำให้ขนตาเราแผ่ยาวไป เห็นความแตกต่างสองข้างไหม คือขนตาเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเวลาไปเล่นน้ำบางทีแบบอายแชโดว์หลุดไม่เป็นไร แต่ว่าขนตาเนี่ยจะต้องอยู่ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับขนตาคือขนตาเด้งมาก แต่ตัวนี้กันน้ำมากนะคะ คือโดนน้ำแล้วไม่หลุด ต่อไปนะคะ งานคิ้ววันนี้จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Oriental Princess Beneficial Brow Designer 24 Hour Waterproof Eyebrow Gel ค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าสาดมาเลยค่ะ ไม่หลุดแน่นอน สีที่บิงใช้นะคะ บิงใช้เป็นสีเบอร์ 01 Earth Brown นะคะ เขาจะมีแปรงอันเล็กๆแบบนี้มาให้ด้วย มันก็จะทำให้เราเขียนได้ง่ายแล้วก็สะดวกขึ้น นี่นะคะ เสร็จแล้วสำหรับคิ้วข้างหนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบเนื้อเจลที่ค่อนข้างเกลี่ยง่าย แล้วพอลองดูดิคิ้วมันจะเป็นบล็อกเลยอะแล้วก็กันน้ำด้วยค่ะตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเขียนอีกข้างหนึ่งกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาปัดแก้มกัน ซึ่งสีที่วันนี้บิงเลือกมาเนี่ยจะเป็นสีให้รับกับสงกรานต์ซัมเมอร์สุดๆ Beneficial Velvet Cheek Color นะคะ อันนี้เป็นสีเบอร์ 02 มันจะออกเป็นชมพูส้มๆอะ สุดท้ายเราก็จะต้องมาเติมปากกันนะคะ วันนี้จะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ ของ Oriental Princess Beneficial Kiss from a Rose Nourishing Roller Tint พูดสั้นๆ ง่ายๆนะคะ Roller Tint เวลาเราไปเล่นสงกรานต์อย่างเงี้ย เราจะต้องพกของน้อยๆ เราก็สามารถพกอันนี้ไปได้เลย ทาทีเดียวได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากด้วย สีชัดมาก แล้วทาเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าสารสกัดเนี่ยมาจากธรรมชาติ คือหัวอันเนี้ยมันจะเป็นหัวแบบลูกกลิ้งนะคะ เวลาใช้มันจะค่อนข้างใช้สะดวก คือเราสามารถแบบปึ๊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 บเสร็จ เนี่ยทุกคนพอเนื้อมันแห้งไปอ่ะมันจะเหมือนซึมเข้าไปกับปากเลย ก็จะเป็นสีเหมือนธรรมชาติเหมือนปากเราสีนี้อยู่แล้ว เวลาบิงทาบิงก็จะแถบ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 เข้าไป เสร็จแล้วเราก็จะเพิ่มความเข้มด้านในนะคะเลิศก็คือลุคออกมาเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะคะ เน้นความธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็ก่อนจะออกจากบ้านเห็นแดดมาแต่ไกลนะคะ คือแดดแรงมาก เราก็มี item หนึ่งจะมาบอกต่อทุกคน Oriental Princess Natural Sunscreen Ultimate UV Block for Body SPF 50+ PA บวกบวกบวกเรียกง่ายๆว่าครีมกันแดดนั่นเองค่ะ ก็คือแดดมันแรงมากนะคะ แล้วตัวเนี้ยเนี่ยสามารถปกป้องได้ทั้ง UVA UVB นะคะ มีค่า SPF ถึง 50 เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราโดนน้ำมั่นใจได้เลยว่ามันไม่หลุดแน่นอน ว่าเนื้อเขาจะค่อนข้างข้น แต่เวลาทาไปแล้วอะพอเราทาไปปุ๊บ มันจะซึมไปแล้วมันจะแห้งไปเลย ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำผมกัน ซึ่งวันนี้เนี่ยบิงเอามาทั้งหมด 4 ทรงทำไปเล่นสงกรานต์แล้วสวยปังแน่นอนค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดอันนี้ก่อน Oriental Princess Natural Salon Styler Keep State แล้วก็ฉีดใส่มือ เนื้อก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะบำรุงผมก่อนทำความร้อนต่างๆนะคะ ให้ผมเนี่ยไม่ชี้ฟู กลิ่นหอมมากอันนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ทรงแรกนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็รวบผมครึ่งหัว ม้วน แล้วก็เอาหนังยางรัด แล้วก็เก็บพวกเส้นผมต่างๆที่ออกมาด้วยกิ๊บดำ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวบิงจะใช้ตัวนี้ Natural Salon Styler นะคะ อันนี้จะเป็น Styling Essence คือมันจะเป็นแว็กในลักษณะที่ครีมๆแบบเนี้ย มันก็จะคงระดับความอยู่ทรงประมาณเลเวล2 ก็จะเน้นแบบธรรมชาติไม่เยอะจนเกินไปสำหรับทรงที่2เนี่ย เราก็แบ่งผม หลังจากนั้นเราก็ถักให้มันเป็นเปียตะขาบแบบหลวมๆ เดี๋ยวเราจะม้วนขึ้นไปให้มันเป็น2ก้อนน่ารักน่ารัก แล้วก็เอาหนังยางรัดอีกทีหนึ่ง แล้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวบิงจะใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Natural Salon Styler Shape Define นะคะ อันนี้จะเป็นระดับ 3 ซึ่งจะแข็งกว่าตัวเมื่อกี้ ก็คือตัวเนื้ออันนี้จะเป็นเจลแบบนี้ แต่ว่านอกจากตัวนี้จะช่วยจัดแต่งทรงผมแล้วเนี่ยยังช่วยเคลือบเกล็ดผมให้ดูเงางามสุขภาพดีด้วย มาต่อกันที่ทรงที่ 3 นะคะ จะเป็นทรงปุกก้า แบ่งผมออกเป็น2ข้าง แล้วเราก็จะมัดข้างเนี้ยขึ้นไปนะคะ แล้วก็หมุนเหมือนกับตอนที่เราทำบันทรงแรก เดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวเดิมสีเขียวอันนี้ เก็บพวกลูกผมต่างๆเนาะเพราะว่าเราเป็นคนผมสั้นมันจะเก็บไม่ครบบิงจะแต่งด้วยการติดกิ๊บเพิ่มความสดใสให้กับลุคนี้ พอมันอยู่ทรงเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวบิงจะใช้ตัวนี้ค่ะ Natural Salon Styler Time to Shine Holding Spray เซ็ตตัวได้แบบอยู่นานมากขึ้น ตัวนี้นะคะ นอกจากช่วยเซ็ตผมของเราแล้วเนี่ยยังจะช่วยปกป้องผมจากแสงแดดทำให้ผมเงางามมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาม้วนปลายผมกันนะคะ พอเราม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมี item หนึ่งจะมาแนะนำค่ะ ก็คือตัวนี้ค่ะเป็น Salon Styler Natural Mousse นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นมูสเอาไว้เซ็ตผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบดัดผมหรือว่าทำผมด้วยเครื่องทำความร้อนต่างๆ จะทำให้ลอนสวยแล้วก็อยู่ทรงนานมากขึ้น วิธีการก็คือเอาผมโกยมันมาข้างนึงก่อน หลังจากนั้นเราก็แบ่งเป็น 3 ช่อ ให้เหมือนถักเปียปกติเลย ใช้ holding spray ตัวนี้ฉีดไปทั่วๆนะคะ จับให้มันเป็นเส้นๆ ลุคแบบธรรมชาติธรรมชาติ ไม่ได้ตั้งใจมากจนเกินไป เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสำหรับทรงผมแล้วก็การแต่งหน้ารับสงกรานต์ที่เราเอามาฝากกัน ทรงผมเนี่ยเอามาฝากถึง 4 ทรงเลย แล้วก็ทุกทรงง่ายทำตามง่ายมากๆ ส่วนการแต่งหน้าเนี่ยก็จะเป็นการแต่งหน้าลุคใสๆแต่ว่าแต่งแน่นนะคะ ก็คือรับรองว่าไม่หลุดแน่นอนสำหรับใครเนี่ยที่อยากลองเครื่องสำอางต่างๆของ Oriental Princess ที่บิงใช้ในวันนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่ช็อปทุกสาขาทั่วประเทศไทย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปหน้าทางช่อง OP Channel นะคะ รับรองว่ามีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันอีกเพียบแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ป่ะพร้อมแล้วพี่ ไปกันเลยไหม งั้นหนูฉีดเลยนะตอนเนี้ย